แจ็คกี้แจ็คกะลีนมึนเนี่ยยังไง
เนี่ย น้องแจ็คกี้เหมือนซะ
เออยังไง
เข้าวินค่ะ
เออมายัง
วันนี้บูมเข้าวิน
เออ
เพราะว่าบูมมาทำงานให้
อะไรนะ
เพราะว่าบูมมาทำงานให้
จริงเหรอ
ใช่วันนี้บูมเลยเข้าวิน
บูมมาปาดหน้าเค้กแจ็คกี้แล้วตอนนี้พาดหัวข่าวนะบูมปาดหน้าเค้กแจ็คกี้
ใช่เพราะวันนี้ เพราะวันนี้ เพราะวันนี้เขามาทำงาน
อะไรนะหนูหนูเข้าวินเหรอ
เข้าเพราะว่าวันนี้บูมมาทำงานให้แบบไม่คิดค่าตัว
ถ้าชนะแล้วนะชนะแจ็คกี้นะ
ก็อย่างเงี้ยแหละ ความเนาะ
ต้องติดต่อเขาเลยนะ
เขาไลน์มา
หรอ
เออ
หาดึกดึกดื่นดื่นเขาส่งมาเขา
เออเออ
หลังจากที่ไลน์หาคนอื่นแล้วห้าคนไม่มีใครว่าง
ไม่มีใครมา
เขาแบบว่าดู ดูแลเราอย่างดีเรื่องที่จอดรถเรื่องแบบอะไรยังไงบีบเราแบบว่าด้วยรูปภาพสองรูป
เออ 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 เออ
การแต่งกายสีขวดอะบูมสคริปต์สองคำถามอะบูมที่เหลือเธอทำได้อยู่แล้ว
เออ
อ่า
และใครเข้าวิน
เออ
บูมครับ
อ่าแต่พอบูมหันหลังไปปุ๊บ
ครับผม ก็สัมภาษณ์กันต่อ ดีดีดีโอเคโอเคเออ
เออบูมเดี๋ยวรับเช็คด้านหลังนะพี่เกดบอก
อ่า
พี่เกดบอกว่าเธออาจจะตกใจมากๆเลยนะ
กับราคาที่ให้แบบอาจจะตกใจว่าแบบแค่นี้ให้กูทำไม
เป็นกล่องไบโอนอกเปล่า
ใช่ให้ไปโอนออกไปใช้ฟรี
ซึ่งได้มาแล้วสองขวด
ไม่กล่องเปล่า โอเคโอเคบูมพอละเราอะ
อ่ะแล้วแจ็คกี้ยังไงที่
เนี่ย
เขาล่าสุดเหมือนเขาทำคะแนนแล้วเขามาเต้นยั่วๆเราเนี่ย
เอาอันนี้ วันนั้นไปถ่ายรายการด้วยกัน
เออ
ไปถ่ายรายการด้วยกันแล้วแจ็คกี้ก็ถามว่าพี่เกรทรีบกลับบ้านหรือเปล่า
เออ
บอกว่าก็ได้อยู่แจ็คกี้จะให้ทำอะไร
เออ
ถ่าย TikTok กับหนูหน่อย
อ๋อ
บอกว่าได้ได้สบายแต่อย่าให้พี่ทำอะไรยากๆนะ
เออ อืมอืม
พี่ยืนเฉยๆก็พอ
เออเออ
เออก็โอเคแล้วก็มาในลักษณะแบบนั้น
เออแต่คนเขาบอกว่าเราเขินบอกว่าแต่คนจัดผิดสังเกตว่าพี่เกรทมีใจแล้วเพราะว่ายิ้มลักษณะเนี้ยแบบเหมือนมีใจ
พี่ไปดูยิ้มของผมทุกยิ้มเหมือนกันหมดนะ ไม่งั้นผมก็มีใจให้ทุกๆคนเลย
อันนี้จะปฏิเสธรักของแจ็คกี้เหรอคะ
แฟนคลับผมหัวเราะ
ปฏิเสธรักแจ็คกี้เหรอฮะ
ไม่ไม่ได้ปฏิเสธก็ก็อย่างนี้ต้องบอกว่าแบบที่ตกใจเพราะอะไรรู้ป่ะ
เออ เออเออ
พี่ไปถามแจ็คกี้ take ก่อนหน้านี้เขาไม่ได้เต้นแบบนี้
เหรอแรงกว่านี้เหรอ
เออเขาเต้นตลกเลยแล้วผมก็แบบโอ้โหแจ็คกี้ไหนอะไหนบอกจะแบบ
อ๋อ
ไหนบอกจะเต้นแบบใน reference ที่ให้ดูไงเพราะใน reference เขาเต้นเซ็กซี่ไง
เออ เออเออ
ไหนอะบอกจะโอ้โหแล้วบอกงั้นพี่หนูขออีกที
เออ
แล้วก็เต้นแล้วก็ตกใจแล้วหันไปว่าโอ้ยแล้วก็ตกใจเออ
เออเออ เออหวั่นไหวไหม
ไม่ไม่น้องน้อง
น้องไงก็น้องเหรอ
ใช่ยังไงก็น้อง
ไม่ใจอ่อนเลยเหรอพี่เกรท
พวกคุณนี่ชงกันเข้มจริงๆเลยนะทุกๆเจ้าเลย
หนูชอบเปิดร้านน้ำปั่นค่ะ
เอาจริงๆทุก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 ข่าวที่เป็นข่าวอะ <laughs> ก็มาจากพี่ๆนี่แหละ กับคอมเมนต์ต่างๆ
เออ
แต่ว่าแต่ก็แต่ก็คุยกันก็ก็คือน้องจริงๆเพราะว่า
คือตกลงไปแล้ว
เออคือแจ็คกี้เวลาเขาอยู่กับผมเขาไม่เขาก็ไม่เคยแบบ
อืม อืมอืม
มาอะไรแบบ
แล้วเราละล้วงอะไรเรา
เออแต่ว่าแต่เขาก็หยอดนะแต่หยอดเนี่ย
อ่าอ่า
ให้คนเห็นได้เยอะอะไรเงี้ย
อ่าเป็นการ entertain ว่างั้น
ถ่ายรายการอะไรเงี้ยเขาก็หยอด entertain ใส่ entertain อะไรเงี้ยประมาณนั้นใช่
เออ เออ แต่น้องเขาไม่ได้บอกว่าเขาคิดจริงเหรอ
ไม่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 
เออ
ใช่แต่น้องน่ารักครับ
เออซึ่งเรากำลังคิดจริงกับอีกคนหนึ่งอยู่
เบา คำถามเนี่ย
เราคิดจริงกับใครอยู่พี่เกรทตอนนี้
ไม่ได้คิดจริงกับใครเลย
เอ้ยเหรอ
เออ
อากับเก้าไปเคลียร์หน่อยกับเก้านี่ยังไงผู้หลายคนสับสนมากแบบยังไงกันแน่เนี่ยเกรทวรินทรจีบเก้าหรือเปล่าหรือว่ายังไงเดี๋ยวมีข่าวไปด้วยกันเดี๋ยวมีข่าวลืออย่างนั้นอย่างนี้
ข่าวลืออย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ใช่เรา
อืม
ไม่รู้ใครเหมือนกันแต่ว่า
เออ
ต้องบอกว่าไอ้ข่าวลือนั้น มีคนเชื่อนะเอาจริงๆคือถ้าสมมติใครได้ดูอยู่ก็บอกว่าตอนนั้นน่ะ
อืม
ก้าวอยู่อเมริกา
เออ
ผมอ่ะอยู่แถวลาดพร้าว
เออ
คือไม่ได้เจอกันแล้วก็ไม่ได้ไปด้วยกันแต่เผอิญว่าคิดว่าช่วงนั้นละครกลับมารีรันแล้วก็เหมือนกับ
เออ อ่า
ก้าวก็เหมือนเพิ่งโสดด้วย
อ่า
คนก็เลยอาจจะโยง
ก็เลยโยงจับคู่ไป
ส่วนตัวขอบคุณทุกกระแส
อืม
จริงๆขอบคุณจริงๆเหมือนแบบ พอเราอ่านเราก็
อืม
เราก็รู้สึกดีนะเราก็แบบก็แฮปปี้ชื่นใจว่ามีคนยังเชียร์เราอยากให้เล่นละครด้วยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
แต่ว่าผมกับก้าวก็เป็นพี่น้องกัน
แต่ณวันนี้ก็คือต้องยืนยันเลยว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเกรทวรินทรโสด
โสดครับแล้วก็ทุกๆคนเป็นพี่น้องหมด
อ๋อถ้าสาวๆคนไหนถ้าเราเข้าไปจีบสาวคนไหนก็คือเรารู้เลยว่าเราไม่ได้คิดจริงจังกับเขา
คนนั้น พี่น้องเฮ้ยอย่าเดี๋ยวไม่มีเมีย
ยังอยากมีเมียอยู่ไหมพี่เกรท
อันนี้มันก็เป็นเรื่องของอนาคต
เออ
อันนี้พูดจริง
เออ
ไม่เคยไม่ไม่ได้วางแผนอะไรขนาดนั้นแต่ว่า
เออ
รู้สึกว่าทุกวันนี้ก็จริงๆก็ตอบเหมือนเดิมนะคือแบบเรา
อืมอืม
เราคิดอย่างนั้นจริงๆอ่ะทุกวันนี้ทำงานแล้วก็ตั้งใจดูแลตัวเองหลายๆอย่างเรายังมีความสุขกับตรงนี้อยู่ไอ้เรื่องนั้นอ่ะ
อืม อืม อืม
ถ้ามันมีเมื่อไหร่ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเราไม่ได้ปิดกั้นไม่ได้ปิดบังอะไร
อืม อืมแต่เพื่อนแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างทำหลายอย่างมากเลยตอนนี้
เอาจริงในเรื่องของธุรกิจเนี่ยเป็นมิติใหม่ของเรานะ
อืม
เพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบ เรื่องธุรกิจมันเป็นเรื่องที่เราแบบไม่ไม่คุ้นอ่ะ
อืมอืม
ก็ได้แค่โปรโมทแบบสมมติอยู่บ้านเงี้ย
อ่า
ก็ช่วยธุรกิจที่บ้านด้วยการที่แบบก็ช่วยโปรโมทใช่ไหมแล้วพอมาเนี้ยเราก็ได้คลุกคลีมากขึ้น
เออ อืม
ได้ดูแลเรื่องธุรกิจมากขึ้นอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ครับ
อืม อืมจริงๆที่ผ่านมาพี่เกลเคยทำธุรกิจอย่างอื่นมาบ้างแล้ว
จริงๆก็เคยมีร้านอาหาร
อืม
มีทั้งเปิดไปแล้วปิดไปแล้วด้วย
เออ
มีทั้งยังเปิดอยู่ยื้ออยู่เพราะโควิดอะไรอย่างเงี้ย
เออ
บาดเจ็บกันอยู่แต่ว่า ใช้ใจเข้าสู้
เออเออ
ตอนนี้ก็ยังก็มีร้านอาหารญี่ปุ่นซึ่งต้องบอกว่าธุรกิจทุกอย่างที่ผมเริ่มทำในวงการผมทำกับพี่กิกตลอด
อืม อืม
เหมือนแบบ เราสองคนรู้รู้รู้นิสัยกัน
อืม
จริงๆคนเคยพูดว่าทำธุรกิจกับเพื่อนบางทีเดี๋ยวจะทะเลาะกันอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
อันเนี้ยผมขอพูดนิดนึงไม่จริงไม่จริงเสมอไปเพราะผมมองว่าถ้าเพื่อนคนไหนอ่ะ
ไป
เราสองคนเราไม่ได้มองกันเรื่องของตัวเงินเป็น
อืม
เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งอ่ะ
อืมอืม
ผมว่ามันจะลดปัญหาเรื่องการทะเลาะกันได้เยอะเลย
อืม
ความเข้าใจกันความจุดมุ่งหมายการพูดคุยกันอะไรเงี้ยผมเลยสบายใจที่ทำธุรกิจร่วมกันกับพี่กิกอะไรเงี้ยครับแล้วก็เลยเกิดตัวไบโอนอกนี้ขึ้นมา
อืม อืม เอออย่างคู่เราเองจริงเราเรามองที่เป้าหมายของอะไรพี่เกดเราถึงแบบว่าสามารถทำงานทำธุรกิจหลายๆธุรกิจด้วยกันแล้วไม่มีปัญหา
คืออันเนี้ยพูดตรงๆว่า ธุรกิจอ่ะมันก็ต้องมองเรื่องผลกำไรถูกไหมแต่พวกเราทำเนี่ยเรารู้สึกว่าเรามีความสุขที่ได้ทำด้วยกัน
อืม อ่า
แล้วธุรกิจตัวเนี้ยถ้ามันแบบโตขึ้นมาเจริญเติบโตขึ้นมาแล้วมันมันภาคภูมิใจอ่ะ
อ่า
เพราะว่าพวกเราก็ลองใช้ด้วยเราอะไรอย่างนี้มาด้วยอ่ะ
เออ อืม
แล้วก็อย่างตอนนี้เราทำงานในวงการบันเทิงใช่ไหมเราก็อยู่หน้าจอตลอด
อืม อืม
ลองเอาขามาเกี่ยวในเรื่องแบบนี้ไว้บ้างผมว่ามันก็แบบเป็นประสบการณ์ใหม่ที่เราต้องเรียนรู้อยู่ดีใช่
อืม มันถือว่าเป็นธุรกิจนี่ถือเป็นอาชีพเสริมเราด้วยไหมที่มันจะแบบว่าอนาคตเผื่อวงการเรางานน้อยลงหรือว่าต้องลดบทบาทตัวเองอะไรอย่างเงี้ยพี่เกรท
จริงๆก็คิดว่าในวงการก็งานไม่น้อยลงแน่นอนนะฮะ
จะอยู่ไปตลอดไปอย่างเงี้ยเหรอ
คือ <laughs> ไม่ต้องพูดก่อนว่ามันก็ต้องเป็นช่วงช่วงจังหวะถูกป่ะ
อ่า
ช่วงเนี้ยเด็กใหม่ๆก็เข้ามาเยอะ
เออ
คนก็ชอบสายวายกันเยอะขึ้นหรืออะไรเงี้ยอีเราจะไปวายมันก็ไม่ได้แล้วไง
เออเออเออ ทำไมอ่ะ
โห้ยบ้าใครจะเชื่อหน้าแบบนี้
ไม่ก็ลองดูไงพลิกถือว่าเราเปิดเลยนะถ้าเราลองวายอย่างเงี้ยเอาจริง
จริงเหรอ
เออลองวายปุ๊บอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะ
คือคือ เอาจริงมันก็เป็นเรื่องหนึ่งนะงานในวงการบันเทิงเราก็รู้สึกว่าเรารัก
อืม
งานเบื้องหน้า
อืมอืม
ก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุด
เออ
เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันก็อยู่ที่ผู้จัดเอยอยู่ที่เอ่อคนที่จะมาจ้างเราไปทำงานแต่แค่รู้สึกว่ามีความสุขกับตรงนี้ทำต่อไปแต่พอมันมีเวลาปุ๊บเราก็ดูแลตัวเอง
อืม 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 ค่ะ
แล้วก็หาอย่างอื่นทำควบคู่ไปด้วยก็ดี
เออ
พี่กิกเคยพูดกับผมอย่างหนึ่งอันนี้ดีมากไม่เคยเล่าให้ฟังที่ไหน
เออ เออ
พี่กิกอะเป็นคนเป็นคนอินในเรื่องของการแสดงมากพี่กิกบอกว่าเขาอยากตัดปัญหาในเรื่องของ
เออ
budget ออกไปในเรื่องของการแสดงเขาอยากทำงานศิลปะที่เขารักได้อย่างเต็มที่
อืม อืม อืม
ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าตัวไบโอนอกไปได้ดีเขาจะได้เอาตรงนั้นอะไปดูแลครอบครัวเขาเขาจะได้ทำงานศิลปะของเขาได้อย่างเต็มที่พี่กิกพูดคำนี้มาแบบว่าตรงเป้า
อืม อ่า เออ เออ
ผมรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน
เออ
คือแบบถ้าสมมุติว่าเราทำงานศิลปะของเราแต่ว่ามันมีในเรื่องของบางทีมันมีในเรื่องของ budget ที่มันเป็นตัวที่ทำให้เราต้องตัดสินใจบางทีแบบมันทำงานศิลปะเราไม่เต็มที่ถูกไหม
เออ เออ
อันนี้ความคิดของผมกับพี่กิกนะอืมก็เลยตั้งใจทำตัวนี้ครับ
เออเออ ค่ะอ่ะขอให้กิจการเฮียเฮงๆนะคะ
ใช่ ขอบคุณครับดูหล่อป่ะคำตอบ
เออ ดูหล่อเลยพูดจาดีดูมีแบบไหวพริบเออมีตรรกะด้วย
เป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว ขอบคุณครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ